สวัสดีค่ะหวยรัฐบาลไทย ลงไว้ให้สองคลิปพี่น้อง มาเบิ่งดูว่ามันเข้าตัวใด มีตัวเข้าบ่ อันนี้วันที่16เนาะ ที่1 มีนาพี่น้อง 1 มีนา ออกตัวใด เดี๋ยวมาเบิ่งกัน ออก 669 669 687ล่าง36 87ไม่มี36ก็ไม่มี เด่นให้4กับ5ผิดหมด ตัวนี้ผิดหมดเด้อนี่เด้อ เดี๋ยวสิลงสูตรใหม่ให้พี่น้อง ตัวนี้ก็ออก669 687ล่าง36ออกแต่ตัวเก่าเนาะ เด่นให้ตัวเดียวกันตัวนี้นะ4กับ5 36ไม่มี3เลย6ก็ไม่มีโอ้87มีแต่8มาจับใส่กันใครละบ่เนาะ อันนี้ก็มาให้รอบสุดท้ายอีก ออก669 687 36ล่าง ไม่มีสักตัว6กับ7 5 6 7เข้าตัวนี้แล้วอันนี้เอาสูตรนี้คือเก่าสูตรเด่นนี่ มาตามต่อพี่น้อง16 เมษายนนะคะ ตามต่อ2ตัว คำเตือนทางช่องเป็นเพียงแนวทางหวยรัฐบาลเท่านั้นค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะขอบคุณที่รับชมคลิปค่ะ 16 เมษายน 68 เด่น 2 ตัวบนบวกล่าง เด่น2 3 4 2 ตัวบนบวกล่างเด้อ 12 14 16 18 10 14 16 18 32 34 36 9 ตัว 9 ตัวแล้วก็52 เอาแค่นี้แหละพี่น้อง9 ตัวนี่แหละ2 ตัว 9 ชุด ย้ำเสมอว่าแนวทางนะคะ เดี๋ยวสิมีอีกหลายสูตรอยู่พี่น้อง แต่ว่าสิลงให้จักสูตรเท่านั้นล่ะอันนี้คือเด่นเด้อ เด่นที่2 3 4เด่นก็คือตัวนี้ตัวนี้1 2 3 4 5 6เด่นให้6 ตัวเด้อ รัฐบาลไทย2ตัวบนล่างบางยานี่ก็ได้พี่น้องสูตรนี่แหละได้บนได้ล่าง ได้36แล้วก็ได้ 87แต่ว่ามันเป็นเลขตกกลับไว้ด้วยนะ78 87ก็สั้นก็บ่ได้ที่กลับไว้ก็เลยได้บนได้ล่างสูตรนี่แหละ เด่นยังใช้ได้เด่นยังใช้ได้เอาเด่นไปก่อนนะ ขอบคุณที่รับชมคลิปค่ะหวยรัฐบาลไทยวันที่16 เมษายนยายนี่ก็1 เมษายนวันนี้ก็16 เมษายน16 เมษายน ตรงกับวันพุธนะพี่น้องเด้อ ผู้ใดมักเลขประจำวันก็จัดไป ตรงกับวันพุธ อันนี้เดือนมีนาออกไปแล้วเรียบร้อย ขอบคุณที่รับชมคลิปค่ะ9 ชุดเด้อพี่น้องเด้อบนล่าง9 ชุดรัฐบาลไทยวันที่16 16 16 16 2 4 6 8 9 ชุด จัดไปไม่ต้องเอาเยอะหวยเยอะ บ่ไหวพี่น้องมันหลายหลายเอาหน่อยๆ ขอบคุณที่รับชมนะคะ เติมสีเติมสันเข้าไป